ทุกเรื่องที่พี่น้องประชาชนร้องเข้ามาที่เพจเราอะทุกเรื่องต้องได้รับการประสานงานทุกเรื่องต้องได้รับการแก้ไข
ค่ะ ค่ะ เอกถามจริงๆ ไม่มีเงินสนับสนุนหรอ support จริงๆ
ไม่มีครับพี่เมย์ผมยืนยันไม่มีเพราะผมไม่ได้เปิดบัญชีรับบริจาค อายุสิบหกปีเยาวชนนะครับ
ค่ะ
ถูกชักชวนเข้าไปสู่วังวนของการพนันออนไลน์
อืม
ปัจจุบันนี้คือกลุ่มเป้าหมายของมิจฉาชีพครับจะใช้เด็กมากขึ้นเพราะนั้นต้องฝากพ่อแม่ผู้ปกครองดูเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ
อ่า ค่ะ
อย่าคิดว่าการไปทำงานต่างประเทศคือการไปขุดทอง
อืม
นะครับวันนี้ หมดเนื้อหมดตัวกันมาเยอะประเทศเหล่านี้เอาท่านไปเนี่ยค้าประเวณีสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที